อิมินาสกาเรณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภขวันตังอภิวาเทมิสวกขาโตพขวตาธรรม ธรรมังนัมสามิสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังขังนามามิไมยังพันเตนวิสุงวิสุงรักนณทายะติสาราเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ทุเตียมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตะเตียมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ วิปติปติภาหายะสัพสัมปติสิทธิยาสัพทุคาวินาสายะปริตังพรูธมังคลังวิปติปติภาหายะสัพสัมปติสิทธิยาสัพพยะวินาศายะปริตังพรูธมังคลังวิปติปติภาหายะสัพสัมปติสิทธิยา สภพรโรขวินาสายะปริตังพูทมังคลังนะโมตัสตตสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสตตสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตพัตตานิสปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชิยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังคโฆอิมานิพัตตานิสปาริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคาราตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสง์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพระตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับพระตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทินนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอิม,มานิมยังพันเตมาตกะพัตตานิสาปาริวารานิภิกขุสังคัสะโอโนชิยามะสาธุโนพันเตพิกขุสังคโคอิม,มานิ มาตกะพัตตานิสาปาริวารานิปฏิคันหาโตอัมหากังเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะยาตกานังกาลากตานังทีคาราตังฮิตายะสุขายะข้าแต่พระสงค์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายพัตตาหารเพื่อผู้ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับพัตตาหารเพื่อผู้ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงรับไปแล้วด้วยมีบิดามารดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทิน